สานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน โลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมา พุทโธ วิชาจารณะสัม